ัครบท่านผู้ชมผมเอกวัญลยูมรปานนะครับกับรายการย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทยท่านผู้ชมครับรายการย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทยนะครับได้ดําเนินมาถึงตอนที่14แล้วและตอนนี้นะครับเรื่องราวทางการเมืองของไทยเราก็ยังคงเข้มข้นอยู่เหมือนเดิมหลังจากที่พลเอกสิริธนรัตน์นะครับได้อํานาจการบ,บริหารบ้านเมืองแล้ว นทหารท่านนี้ก็พาบ้านเมืองเข้าสู่ยุคเผด็จการเต็มรูปแบบนะครับและมีการรัฐธรรมนตนเองรวมไปถึงการใช้รัฐธรรมนูญนะครับฉบับจอมพลสฤษดิ์เพื่อปกครองประชาชนประเทศไทยจะเดินหน้าไปอย่างไรนั้นเชิญติดตามชมกันได้ครับเมื่อพลเอกสฤษดิ์ธนรัตนผู้บัญชาการทหารบกสามารถยึดอำนาจจากจอมพลปพิบูลสงครามได้แล้วก็แต่งตั้งให้นายโพสสารสิน ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีสำหรับการเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายพศสารสีนั้นภารกิจสำคัญคือการฟื้นฟูร,ระบอบประชาธิปไตยในไทยตามความต้องการของสหรัฐอเมริกาที่ช่วยเหลือด้านงบประมาณแก่ไทยเสมอมาดังนั้นในวันที่15ธันวาคม2,501นายนาพศจึงประกาศยุบสภาแล้วจัดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปเพื่อโชว์ความเป็นประชาธิปไตยให้สหรัฐเห็น การเลือกตั้งครั้งดังกล่าวมีพักการเมืองใหญ่สองพักแข่งขันกันคือพักสหภูมิซึ่งสนับสนุนจอมพลสริดิ์โดยตรงกับพักประชาธิปัตย์พ้นปรากฏว่าพักสหภูมิชนะการเลือกตั้งด้วยจํานวนสอสอมากที่สุดคือ45คนจาก160คนแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะไม่ได้เป็นเสียงข้างมากในสภาจอมพลสริดิ์จึงพยายามรวบรวมสอสอ,อิสระ และสสจากพักเล็กพักน้อยมารวมตัวกันแล้วจัดตั้งพักการเมืองใหม่ชื่อพักชาติสังคมที่มีจอมพลสริ์เป็นหัวหน้าพักโดยสนับสนุนให้พลเอกถนอมกิติขจรเข้ารับตําแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะอยากจะแสดงให้สังคมเห็นว่าแม้จะได้อํานาจมาแล้วแต่ก็ไม่ยึดติดกอบกับมีปัญหาสุขภาพต้องไปรักษาตัวที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก่อนที่ต่อมาจะเลื่อนชั้นให้ทหารรุ่นน้อง ขยับเป็นพลเอกสายคุมกำลังในเวลาไม่นานแต่แล้วรัฐบาลผสมของผลเอกถนอมก็ประสบปัญหาในการทำงานเนื่องจากลักษณะมุ้งเล็กมุ้งน้อยในพักรัฐบาลจึงนำไปสู่การเมืองน้ำเน่าด้วยการต่อรองผลประโยชน์แลกกับการสนับสนุนรัฐบาลเป็นเหตุให้การบริหารงานราชการแผ่นดินภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีพลเอกถนอมเป็นไปด้วยความยากลำบากยิ่งและจากการกดดันในสภาดังกล่าว นายกรัฐมนตรีพลเอกถนอมหรือที่มีการเรียกขานกันว่ารัฐบาลหุ่นเชิดของจอมพลสลิดก็รายงานเรื่องให้จอมพลสลิดซึ่งกำลังพักรักษาตัวล้างผ่าตัดม้ามอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้รับทราบจนที่สุดจอมพลสลิดก็ต้องเดินทางกลับเมืองไทยเมื่อวันที่19ตุลาคม2 5 0 1และในเช้าวันต่อมาพลเอกถนอมก็ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จากนั้นในเวลา21นาฬิกาจอมพลสฤษดิ์ประกาศยึดอำนาจอีกครั้งโดยอ้างถึงความมั่นคงของประเทศและภัยคุกคามจากลัทธิคอมมิวนิสต์ในการรัฐประหารน,นั้นมีคำสั่งคณะปฏิวัติให้ยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจ,จักรไทยพุทธศักราช2475แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช2495ที่ใช้อยู่ในขณะนั้นพร้อมทั้งประกาศกฎอายการศึกห้ามชุมนุมทางการเมืองเกินกว่า5คน มีการจับกลุ่มผู้ที่ต้องสงสัยว่าฝักไฟลัทธิคอมมิวนิสต์ที่ประกอบด้วยนักเคลื่อนไหวฝ่ายตรงข้ามจำนวนมากนายศิลาวงศิลป์และนายสุปชัยศรีสติในข้อหาผีบุญนายครองจันดาวงศ์และนายทองพันธ์สุธิมาศการทำรัฐประหารแล้วให้คนอื่นขึ้นเป็นครั้งแรกเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องความเหนียมอายทางการเมืองระดับนึงนะแล้วก็ไม่ต้องการไม่ต้องการให้ ไม่ต้องการให้นานาชาติหรือเป็นจุดอ่อนให้กับคนในประเทศโจมตีว่าทําเพื่ออำนาจของตัวเองแต่จริงๆมันใช่อยู่แล้วอะ่ะแต่ว่าจอมพลถนอมนะเนื่องจากว่าจอมพลถนอมไม่ได้เป็นผู้คุมอํานาจอย่างแท้จริงเพราะนั้นการบริหารราชการมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่นแต่เราทําไปแล้วพักหนึ่งแล้วมันไม,ม,นไม่มันไม่เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการคือไม่ได้ดังใจงมันไม่เวิร์กคือทหารนะเขาคงมีความรู้สึกว่า แหมประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ได้ดังใจเลยมันสั่งไม่ได้สั่งสภาไม่ได้ก็คือรัฐประหารตัวเองเนี่ยเห็นไหมฮะนั้นแต่แล้วจริงๆแล้วการรัฐประหาร2500คนที่มีอํานาจจริงๆก็คือจอมพลสฤษดิ์นะแต่ว่าก็ด้วยเหตุผลหลายๆประการน่ก็ตัวเองยังไม่ขึ้นแล้วพอจอมพลถนอมเป็นนายกก็ทําอย่างที่ต้องการอย่างที่จอมพลสฤษดิต์ต้องการร0อไม่ได้มันติดขัดอะไรหลายๆอย่างก็คือต้องจัดการด้วยตัวเองจนได้จนแล้วจนเลด เมื่อยกเลิกรัฐธรรมนูญแล้วพลเอกสริศก็จัดการเขียนขึ้นมาใหม่เป็นฉบับชั่วคราวและมีลักษณะเหมือนคำสั่งของคณะปฏิวัติมากกว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญต่อจากนั้นพลเอกสริศก็ได้ตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นอ้ําประกอบด้วยสมาชิกที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งจํานวน240คนโดยทําหน้าที่เห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญฉบับเผด็จก,การที่จอมพลสริศจัดทําขึ้นแล้วก็มาถึงยุค ยุคจมสุสลิดเมื่อปี2501่อันนี้อาจารย์พอจําได้พออาจารย์เข้ามาเรียนที่ธรรมศาสตร์แล้วเมื่อปี25 0 1้าศงจมุสลิดก็ปฏิวัติขึ้นมา,นนาบ้านเานมืองก็อยู่ในยุคเผด็จการเลย,ย,ยรเารเยาจะม,มานั่งคุยเรื่องประจาธเทปไตยกันแบบนี้ไม่ได้หรอกนะตอนนั้นไม่มีรัฐมนูนฉบับถาวอแล้วมีรัฐมนูลฉบับเผด็จการของจงมสุสลิดมีมาตราเจ็ดนะใช้อำนาจบริหารอำนาจตุลาการ นะทุกอํานาจที่จะทาอะไรก็ไดนะ้เอาคนไปยิงเป้าก้าก็าไปทําได้นั่นคือยุคข,ของจอมพลสฤษดิ์นอกจากนั้นสภาร่างรัฐธรรมนูญยังทําหน้าที่ในการคัดเลือกจอมพลสฤษดิ์ธนรัฐขึ้นดํารงตําแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยได้รับพระราชทานโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่9กุมภาพันธ์2502โดยมีคณะรัฐมนตรีเพียง14นายที่มีแต่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเท่านั้น ซึ่งเท่ากับรวมศูนย์การใช้อำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปที่ตัวนายกรักฐมนตรีหรือจอมพลสริดิ์นั่นเองสำหรับรัฐมนตรีที่สำคัญได้แก่พลเอกถนอมกิติขจรรองหัวหน้าคณะปฏิวัติเป็นรองนายกรักฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพันเอกพิเศษถนัดคอมันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพลโทประภาสจารุสเทียนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณาสุขนั้นเป็นของพระบรมราชาราดูลหรือหลงเวชาชีวะหลังจากนั้นจอมพลสดิ์ก็ใช้รัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการดังกล่าวปกครองประเทศไทยมาถึง13ปีโดยอ้างกับประชาชนเสมอว่ากำลังร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรที่เหมาะสมอยู่ หลังจากรัฐธรรมนูญของจอมพลสฤษดิ์ธนร,ร,รัตน์นะครับมีผลบังคับใช้บานเมืองก็เข้าสู่ยุคเผด็จการเต็มรูปแบบต่อเนื่องจากยุคของจอมพลปพิบุญสงครามท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าหนึ่งใน34คนนะครับที่เซ็นรับรองรัฐธรรมนูญของจอมพลสฤษดิ์ธนร,ร,รัตน์นั้นนะครับมีนายทหารคนหนึ่งที่ชื่อว่าพันเอกเปรมติลสุลานนท์ท่านผู้นี้นะครับเป็นรองผู้บัญชาก,การโรงเรียนยานเกราะของทหารบก สำหรับวันนี้ผมเอกวัฒยูมณปานและทีมงานย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทยต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสมัยก่อนนะ่ใครเป็นใค,ปปใครไปประเทศจีนเนี่ยนะจะไปในทางด้านการแสดงด้าน,นศิลปะวัฒนธรรมกลับมาเนี่ยถูกจับเข้าคุกเลยนะเช่นคุณทองใบทองเปาที่เรารู้จักเนี่ยก็ไปจีนแดงมานะกลับมาก็โดนจับใครไปจีนแดงนะ โดนจับหมดนะ่ะนะใครมีหนังสือของเหมาเจอตรงลื่นหนังสืออะไรที่เกี่ยวกับคอมมิวนิสต์เนี่ยนะถูกตำรวจจับนะปรากฏว,ว่ามีหนังสืออันนั้นเพื่อการศึกษานักวิชายการสลิก,ก้าเอาไปยิงเป้าได้ไง่ายแรงมากนะแรงมากในช่วงนั้นนะมีหนังสือเกี่ยวกับเลนินนะมีหนังสือเกี่ยวกับเหมาเนี่ยนะครับนะถูกยิงเป้าได้เลย จีนนี่เป็นประเทศต้องห้ามเลยให้คุณดูดิประเทศจีนปัจจุบันนี่เป็นไงเห็นไหมเป็นยักษ์ใหญ่ในทางเศรษฐกิจโอ้ไอ้นั่นเลยแรงมากเลยตอนนั้นอนี่ยครับยมุสดิเนี่เป็นเป็นหัวหน้าคณะนั้ปัจจบัติหรือผด็กการที่เต็มรูปแบบ